สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยสองสาวทำอะไร
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ ไม่มีคนถ่ายให้เปลี่ยนกันถ่ายไปถ่ายมา
เซอร์ไพรส์เด็กนะพ่อไม่เห็นรู้เรื่องด้วยเลย
ฮะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
แน่ใจว่าไม่รู้เรื่อง
แน่ใจใช่ไหมพ่อ
นี่ครับมุก โอ้ยดีใจสมปอกเอาไม่ใช่ดีใจกับวันธิดา
ค่
ว่าก็ได้
โอ
ะ
นั่นละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
้ย
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
เย
ส่วนวัน้นี้ก็มาถึงว่าเคยได้พวกไงปานนี้จะเทือค่ะ
ดีใจบ่
อันอันนี้ดีใจหลายค่ะ
ขอบคุณพ่อพ่อสัน
ขอบคุณพ่อซันนะคะ พ่อฮักจากเกาหลีนะคะ ขอบคุณที่ฮักแข้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยากสิบอกว่าบ่เคยได้พวกไงปานนี้จะเทือค่ะ ปกติก็ได้แต่หาร้อยพันหนึ่ง เอฟ ซี ผู้นั้นผู้นี้ให้
ทอดไหนก็ดีเบิร์ด
ฮะ
ท่อไหนก็ดีหมด
แมนค่ะ แต่ว่าอันนี้คือตื่นเต้นบ่เคยได้พวงไงปานนี้ไงค่ะ ก็เลยแบบตื่นเต้นแห้งต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ
คิดดีทำดีลูกไม่แน่ อุ้ย ทำไมเราไม่ชอบเก็บ อาการเลยวะ ลูกเวลาคุยกับพ่อนะพ่อบอกกี่ครั้งแล้ว
ยืนแล้วค่ะนี่หนูถอด
เดี๋ยวหนูอุ้มก็ได้พ่อมาฟิว
หนูถอดรองเท้าไง
อ่ะอ่ะ อ่ะขอบคุณก่อน
ค่ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ส้มป๊อกนะคะ ที่คอย support หนูนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ส้มป๊อกนะสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
พ่อขอโทษนะที่ปล่อยเพลงออกมาแทบจะหมดเพลงแล้ว
ปล่อยแบบกระปิดกระปอยใช่ไหมพ่อ
<laughs> เฮ้ยดีใจกับน้องดีใจกับ พี่เขา
ดีใจ
ดีใจ
จริงดีใจมาก
ค่ะ
ค่ะดีใจมากๆ
นี่แหละค่ะเรียกว่าอยู่ด้วยกันก็แบบถ้าเห็นแบบว่าใครได้ก็ดีใจด้วยค่ะ
จังใดกับพ่อได้น้ำบารมีน้องต้องใส่คำว่าบารมีน้องค่ะ
ใช่ บอ ยบอแม่ดอก
น้องน้อง เอฟ ซี หลาย
ไม่อยู่ที่ตัวเรา
อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละ
คิดดีทำดีแล้วถามหน่อยเมื่อกี้เพิ่งเห็นไอ้หยกว่าไอ้หยกเป็นคนเอารองเท้าแตะให้ทุกวันเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
คือจริงๆจริงๆอ่ะหนูหนูปกติเดินไปเอาเองแต่ว่าน้องอาสาบอกว่า พี่ส้มป๊อกเดี๋ยวหนูเดินไปเอารองเท้ามาให้อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยน้องเอาไปมาให้ทุกวันเลย
ไม่ใช่หยกยโสนะหยกอุบลคนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ไหนคนไหนเรียกมาหน่อยได้แป๊บนึง
ยกยก
เรียกมาหน่อยแป๊บนึง
ไป
คนไหนหยกคนไหน
คนนี้ค่ะ
โอ้เนี่ย
โอ้รองเท้า
ไอ้หยกเนี่ยลูกสาวใครเนี่ย
ใช่วันนั้นน้องบอกว่าพี่สป๊อกรองเท้าอยู่ไหนเดี๋ยวหนูไปเอารองเท้าให้น้องบอกงี้ใช่
เหรอ
แล้วน้องก็ไปเอาให้ทุกวันเลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ น่ารักมาก
เอามาให้ป้าเขาทุกวันเลยลูก
ไม่เอามาให้พี่เฉย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าน้องเห็นพี่ใส่ตึกคอนโดเอ่อก็เลยกลัวจะตกตึกกลัวพี่
ตึกใบหยก
กลัวพี่ตกตึกไม่ใช่อะไรนะพ่อ ดูส้นสิ
ฮะ
แล้วแล้วเดินลงมา
ส่วนรองเท้า
อย่างเงี้ย
สูงกว่ารองเท้าพี่อีกเนี่ย อันนี้ยังไม่สูงเท่าเลย
จำวันนั้นได้ไหมที่บันไดมันชันอ่ะ หนูจับพี่ส้มป๊อกอย่างนี้หนูลงมาก่อนแล้วจับอย่างนี้ พี่ส้ม
ไม่
ระวังระวัง พอดู ตัวก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย
โอ้ดูดูกันไปลูกดูดูเบิ่งว่ากันไปลูก
ค่ะ
คิดดีทำดีมาแน่แน่สิ่งดีๆตามมาแน่นอนแหละ
น้องน่ารักค่ะ
อันนี้มันเพิ่นบอกคนดีใจเพิ่งได้ครั้งแรก
แมนค่ะ
ดีใจกับพี่ด้วย
โอ้ยขอชิงลูก
เอาคนทิ้งลูกน้ำลูกไหม
เดี๋ยวหนูไปหามงกุฎก่อนมงกุฎหนูพัง
โอเคโอเค นี่ครับลูกสาวข่อยโอ้ยวันผู้ไหนโอเค เนี่ยคนเราทำดีไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องให้อะไรหรอกพ่อเพิ่งรู้ไงพ่อพ่อเพิ่งเห็นเอ้าไอ้หยกวิ่งมาให้หรอก็ไม่ได้ว่าใช้น้องหรอกน้องมันเต็มใจ
ใช่ น้องน่ารักค่ะ
เออ เขาหน้าข้างหลังบอกกันด้วยเซอร์ไพรส์แบบนี้ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้จริงๆ
อ่า แล้วดีใจค่ะต้องขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพ่อฮักนะคะพ่อสั้นจากเกาหลีนะคะ
เออ เสื้อกะหายเขาใส่มา
แมนค่ะ เสือก็ได้ทั้งเสือสาวหน่อยค่ะทั้งเสือน้องอุ๋งอิงมียี่สิบห้าตัวในโลกนะคะก็ให้ลูกๆแบ่งลูกๆใส่กันต้องขอบคุณหลายๆค่ะ
หน่อยเสื้อ อิง <laughs> เออ
ตัวหาคุณผู้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาดังแล้วแยกวงอ่ะเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยเห็นมาดูพี่กันเลย
เขามาตลอดค่ะพ่อพ่อไม่เห็น
อันนี้ทีมไหนเนี่ยทีมอะไรเนี่ย
ทีมอะไร
แม่ตานี่
ทีมอะไรวันนี้
มันเตรียมเตรียมไปแลนด์ใหม่
แม่ตานี ไม่ใช่
เมื่อไหร่จะได้เห็นอีกไหมบิกินี่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่จะใส่บิกินี่
อะไรนะคะ โอ๊ย เราไปเล่นแถวทะเลวันไหนอะแม่
รอรอสิ้นเดือน
เราไปแถวทะเล
ป้าป้าไปพักมาเดินไปมาโอ้ดีใจ
ค่ะ
ดีใจหลีสูดีใจกับไอออนจริงๆเนาะนานๆบ่ค่อยเห็นแม่เข้าไปพี่
ไม่ค่อยได้ค่ะไม่ค่อยได้วันนี้ได้
โอ้ย
นั่งแกมาไล่ฉับ
ฮ่า ดีใจจริงไหม
ดีใจค่ะก็รู้
บ่อืม
อันคือว่าล่ะค่ะหนูกะคือว่าล่ะหนูคันเว้าตรงๆหนูหนูบ่ค่อยมี เอฟ ซี คือเขาเจ้าบ่ค่อยเอฟ
เออ
ซี บ่ค่อยหลายสินะคะก็เลยแบบบ่ค่อยจะได้มาไล่พวกใหญ่ๆสิก็ได้นิดๆหน่อยๆหนูก็ดีใจแล้วเด้อค่ะวันนี้พอมามื้อนี้เรามาได้แบบพวงใหญ่ๆสิคือมันเป็นมาลัยพวงใหญ่พวงแรกของหนู ที่ที่หนูได้นะหนูพ่อหนูขนคิงลงแล้วว่าพ่อหนูขนคิงลง
เออกระสัง นี่แหละเขาบอกคิดดีทำดีเสื้อฟังเห็นบ่เนี่ยไป
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
รักองค์กรไปเดินไปเดินไป พอพอบ้างก็ได้หมูกระทะนะเราอ่ะ
หมูกระทะไม่ได้กินหลายวันแล้วค่ะช่วงนี้กำลังลดหุ่น
ไหนบอกว่ากินข้าวครัวไป
อ้วนหลายค่ะ
พอพอพาน้องมันลดด้วยขอร้อง
กำลังลดอยู่พ่อน้องก็กำลังลดเหมือนกันค่ะ
นี่ครับพี่น้องดีใจครับอันออนธิดาพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือกำลังใจกะ ไม่ใช่เป็นเงินเป็นพวงมาลัยหรอกทุกคำคอมเมนต์ทุกความติชมนะมันก็ดีหมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้ก็ดีด้วยกัน อ่าสวัสดีครับแม่เต็ม
โอ้ยมีแต่ปูนมาแต่นอก
โอ้โห อีแม่ข่อยหักแข้งเขาแม่แม่จะขึ้นฉากแล้วตี
สิขึ้นแล้วจ้า
สวยสวยครับเนี่ยแม่ติ๋มช้ำตลอดเลยแม่ นี่ครับพี่น้อง ครับ ทีนี้ขึ้นฉากไหนอะ
ฉากเจ็ดค่ะ
ใกล้สว่างค่ะ
เหรอ
ยันสว่างนู่นแหละต่อไปก็
เอามามา เดี๋ยวเก็บไว้ที่รถเดี๋ยวมันหาย
นะคะ
อันนี้ครับพี่น้องบาริกะที่นี่ทำอะไรกินหรือว่านอน
นอนค่ะ ถ้ากินก็มีแต่ผลไม้เพราะว่า
นอน
ไหน
จริงๆข้าวเย็นไม่กินเลยก็จะมีแต่ผลไม้ค่ะ
เอ้ยไม่อยากเสื้อพี่น้องมันจะออกกล่องมาเลยเอาผลไม้ให้ซื้อหรอก เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็เดินไป
ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเพราะว่า
เออ
บางเว้นนั่นสื่อก็
ตั้งใจจะลดจริงจังค่ะ
เหรอ
ตั้งแต่พ่อตั้งแต่ข้าวกะเพราตอนกลางวันน่ะข้าวกะเพราพอเสียบมาน่ะที่แม่ซื้อมาน่ะนะ
เออ
ข้าก็กินน้อยเดียวแล้วก็ซ้ำนั่นละค่ะเขาแรงกับว่าท่านกิน
เออ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีอะไรมากมายนะเรานะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีภารกิจเยอะค่อยว่ากันพักผ่อน
อืม ค่ะ
พ่อบอกตัวเองมันตีหนึ่งครึ่งแล้ว พ่อยังไม่ทันได้นอนเลย
ค่ะ
จอบถ่าสู้เอ้าดีใจด้วยนะออนธิดา
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ดีใจด้วยจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
คิดดีทำดีนะลูก
ค่ะ
เนี่ยเทวดามันเห็นพอสั้นพน support เราตลอดแหละมอแมนแต่พอสั้นหรอกทุกคนทุกกำลังใจไม่ว่าโอ้ยหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยอ่ะ
ค่ะ
อื ม ไม่แน่นะ ไม่รู้อยากว่าความลับสิแตก
ไม่แน่อีกแล้ว
สมปอกเตือนบ้างสะกิดบ้างลูก
ค่ะ
พ่อชอบแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเก็บอาการไม่อยู่จนเอฟ
หลุดปากกันแล้วพ่อเขาเรียกหลุดปากใช่ไหม
ซี เขารู้ ไม่รู้สิคือมันเป็นสันดานเราแล้วอ่ะ
<laughs>
อุ้ย
ค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม เออรักษาไว้ดีๆเด้อเออนั่นแหละรักษาความดีไว้ สิ่งดีๆตามมาแน่นอน อืม คิดดีทำดีเนาะเนี่ย ดูไอ้ถั่วเนี่ย
อุ้ยไอ้ถั่ว
อันนี้คือถอดซื้อใส่นอนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ต้องถอดออกไหมหมอน
จะเปลี่ยนชุดนอน
ไม่หมอนเนี่ยต้องใส่เลยนะ
ใส่
ไม่ต้องต้องถอดออกถอดออกแล้วก็นอนแล้วค่อยใส่ใหม่ไงตอนขึ้นฉากเจ็ดไง
จริงเหรอ
ไม่หมอนหนูอะถอดไม่ได้
อ๋อ
เออ
ถอดไปคือมันต้องทำใหม่หมดเลยแต่ของพี่ถอดได้
อืม
เอาแล้วไม่มันยังยังไม่มีเหรอหรือว่ายังทำไม่เป็นหรือยังไง
มีแต่ว่าคือหนูหนูลงคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายแล้วมาขึ้นฉากหนึ่งเลยแล้วมันทำไม่ทันค่ะก็เลยได้รวบ
แต่ครูครูเขาอารมณ์รวยอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่ใส่ <laughs> มันแมนมอไซค์ใส่ขึ้นไปหรอไม่ได้เนาะมันมันไม่มันไม่เข้าแนวเนาะ
อุ้ย อะไรคะ
ไม่จะใส่แบบนี้ขึ้นไปร้องคอนเสิร์ตเลยไง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ค่ะไม่บอกแต่ว่าฉากเจ็ดก็อาจจะทำ
เอา เอาดูดูด้วยนะระวังระวังด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวไงพ่อก็เดินสอดส่องอยู่เพราะว่ามันมีคนดูอยู่เราก็ดูอยู่
ค่ะ
อัน อ่าฮะโอเคดีใจด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นอนนอนราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวค่อยเจอกัน
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะมีอะไร ไม่อยากพูดเดี๋ยวเผยไตอีก
มีอะไรอีกแล้ว
ไม่อยากพูดแต่ก็พูดบ่อยๆ
พรุ่งนี้เราจะไปถ่ายใช่ไหมโอเคไม่อยากพูดนะเอาพี่น้องครับนี่ครับดีใจกับลูกเต่าเรา สองคนพี่น้องเนาะเอ้า นี่ครับ เป็นหมอลำพกระเหล่นไปพี่น้อง ดีใจกับออนธิดาครั้งแรกเพิ่นครับพี่น้อง นี่ ไปยัง ไปยัง
อันจับฉลากครับ
โอ้แล้วไปก็ตื่นเหมือน แต้ม แซ่บบ่ลูก ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกันแล้ว
บ่ค่อยสบาย
เอาเหรอ ช่วงนี้เราไม่ค่อยเจอกันเลย เจออยู่แต่มันคนละอย่างคนละนั่นกันเอาสู้ๆลูกสู้ๆ ไอ้อย่างสองสองสาวโซเลกันยัง
อย่างนี้แล้วไม่ได้กลับบ่
เมื่อได้แล้วลูก ก็ไปพักผ่อนได้แล้วเมื่อหานอนบัดนี้เจอ
จะบินไปอู
อย่างนี้แล้วไม่ได้กลับบ่พ่อ
เหรอ
อย่างนี้แล้วไม่ได้กลับบ่พ่อ
อะไรนะ
เขาจะบอกว่าท้ายอย่างนี้คือไปก่อน
กกลับแล้ว
เขาจะว่าเมื่อกี้
เออแล้วแต่ก็จังเอาบัดนี้อันนี้จะจะจะนั่งเครื่องไปกรุงเทพต่อเหรอ
ไผ
เราอะ นั่งเครื่องไปพลทอง
ขับรถไปเนี่ยค่ะตัวพี่ขึ้นเครื่องไปพลทองขึ้นเฮลิคอปเตอร์
เครื่องหยังเครื่องสูบน้ำหรือเครื่องหยัง แล้วเราจะเจอกันอีกทีวันไหนนี่
อ่าประมาณวันที่
โซ่มึงไม่กินมาเลย
เค็ม
เจอกันอีกเมื่อไหร่
นี่ตูน
ทวิล
ทเวลก็สิบสอง
ทวิลไหมทวิล
เอาบ้านพี่อุ๋งอิงนี่
เจอกันบ้านพี่องหญิง
โอเคอ้าวพักผ่อนพักผ่อน
เปล่ามาสิบสองสิบสองแล้วงานแล้วก็สิบ
หักเด้อ
กลับแล้วเหรอ
หักแป้งที่เก่าเด้อหักเด้อ
ฮะ
หักเด้อ สู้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 บายบายนี่ครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจ ที่คุยคนพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ